เวลาที่คุณแม่จะช่วยคนเนี่ยคุณแม่จะใคร่ครวญเลยว่าเอ๊ะเราช่วยเขาด้วยอะไรเนี่ย ด้วยจิตที่คิดจะให้ที่มีความซื่อสัตย์ในการให้หรือให้เพราะเราอยากให้เขารักเราให้คนอื่นชมว่าเราดีเรามีหน้ามีตา
อืม
ไม่
โหเยอะนะคะ
ไม่หรอก
ค่ะ
ถ้าเราบอกว่าเราช่วยเขาเพราะเราเห็นว่าเขากำลังทุกข์แล้วเราพอที่จะพูดจริงๆนะใช้สติปัญญาของเราเนี่ยลงทุนในการช่วยครั้งนี้มันจะมีกุศโลบายในการช่วยมันจะมีรอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามอย่างนี้เลยนะตติเลยนะช่วยคนเนี่ยไม่ใช่ฉันดีกับเธอเธอไม่ดีก็ตัวใครตัวมันรอบเดียวจบ
อืม อืม อืม
โอ้บางทีคนมันกำลังทุกข์ก็ลูก
อืม
มันก็ไม่ยิ้มให้เราหรอกมันก็หน้างอพูดอะไรมันก็ไม่ฟังหรอกก็อดทนหน่อย เขายังไม่เปิดเผย
อืม
พอรอบที่สองเขาเริ่มไว้ใจเขาก็ค่อยๆเปิดเผยพอรอบที่สามเขาบอกหมดเพราะเขาไว้ใจ
อืม
แล้วคราวนี้เราก็จะช่วยเขาได้อย่างเท่าที่เราพอมีสัพพะกำลังไม่ต้องอวดตัวและบทสุดท้ายคือเราจะขอบคุณเขาที่เขาทำให้เราได้เป็น
ค่ะ หัว
ประโยชน์ลูก
อืม
ขอบคุณนะจ๊ะที่มาทำให้คุณแม่เป็นประโยชน์นะได้รับใช้
ค่ะ อืม
แล้วเนี่ยแหละค่ะ คือการให้ที่ไม่ผลักใครตกเหวแล้วตัวเองก็พร้อมที่จะเรียนรู้ต่อไป
อืม อืม ค่ะอืม